ที่ศาลากลางจังหวัดกระบี่ อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ พร้อมด้วยพลเอกเฉลิมชัย สิทธิศาสตร์ องคมนตรี รองประธานอนุกรรมการและคณะ ไปติดตามการดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งปัจจุบันจังหวัดกระบี่มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สิบเจ็ด โครงการ เป็นโครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำ แปด โครงการ ด้านสิ่งแวดล้อม สาม โครงการด้านส่งเสริมอาชีพ หนึ่ง โครงการ และโครงการบูรณาการด้านอื่นๆ ห้า โครงการ โดยที่ประชุมได้ติดตามการดำเนินงานตามที่ได้ให้ข้อเสนอแนะไว้ เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยโครงการอ่างเก็บน้ำคลองหยาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการพัฒนาการปลูกข้าวเพื่อบริโภคครบวงจร ในนิคมสหกรณ์อ่าวลึกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และโครงการฟื้นฟู และอนุรักษ์ป่าทุ่งทะเลอันเนื่องมาจากพระราชดำรินอกจากนี้ยังติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำ ซึ่งราษฎรได้ขอพระราชทานความช่วยเหลือ และเป็นโครงการตามพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รวมทั้งโครงการส่งเสริมอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มน้ำมันขนาดเล็ก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โอกาสนี้องคมนตรีได้ให้ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะ เพื่อให้ยังประโยชน์สุขแก่ราษฎร ในตอนบ่ายไปติดตามโครงการอ่างเก็บน้ำบางกำปรัดอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเขาพนม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันยังใช้การได้ปกติ สามารถส่งน้ำสนับสนุนการอุปโภคบริโภค และทำการเกษตร แปด หมู่บ้าน ในตำบลสินปุนและ ห้า หมู่บ้าน ในตำบลโคกหาร รวม หนึ่งพันสองร้อย ครัวเรือน ได้ตลอดทั้งปี มีการจัดตั้งกลุ่มบริหารการใช้น้ำ ชลประทานบางกำปรัดพัฒนา ร่วมดูแลบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้มีรายได้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยกรมชลประทานมีแผนจะปรับปรุงระบบท่อส่งน้ำ เพื่อขยายการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่สองตำบล ขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการศึกษา สำรวจความเหมาะสม คาดว่าจะขอรับการสนับสนุนงบประมาณ จากกปร.ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้องคมนตรีได้พบปะประชาชน เพื่อรับฟังปัญหา พร้อมให้ข้อเสนอแนะแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินโครงการ ให้เกิดความยั่งยืน สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาและต่อยอด เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนอย่างยั่งยืน